สวัสดีค่ะ คือพวกฉันชื่อชื่อกิติยาพัฒโฮมซื้อเหรียญซื้อแดงนะคะ เป็นบริบาลตำบลไอ้ท้องถิ่นเนาะ
อาสาบริบาลท้องถิ่นค่ะ
อาสาบริบาลส่วนท้องถิ่นตำบลกุดขอนแก่น
ค่ะ
อันนี้คุณคุณดวงตานามสิงห์ค่ะ
ค่ะ
ในตำบลหนึ่งจะมี สิบห้า หมู่บ้านตำบลกุดขอนแก่นจะมี สิบห้า หมู่บ้าน จะมาออกมาดูแลผู้ผู้ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงค่ะที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงค่ะ
ผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิง ค่ะ
ผู้ผู้สูงอายุที่ที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย หรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
กรอบกรอบงานนี่เราออกเดือนหนึ่งกี่ครั้งหรือหรือออกยังไงครับ
ค่ะ ก็เดือนเดือนหนึ่งออกยี่สิบวันค่ะ
เดือน
อ๋อ
ออก
วันละแปดชั่วโมง
วันละแปดชั่วโมงค่ะ
วันละวันละแปดชั่วโมงเป้าหมายต้องต้องบอกว่าได้กี่ครอบครัวกี่กี่คนไหมฮะที่ให้บริการครับ
ก็วันหนึ่งวันหนึ่งไม่เกินห้าคนค่ะ
อ๋อ ถือว่าเป็นงานการกุศลเป็นงานที่ที่เสียสละเนาะ
ค่ะ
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 ครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณแม่แพงตาณบุตรจอม ได้รับความอนุเคราะห์จากอาสา
บริบาล
บริบาลตำบลกุดขอนแก่น
ส่วนท้องถิ่น
คุณแดงกับคุณนุ่มนะครับซึ่งเป็นอาสาบริบาลของตำบลกุดขอนแก่น
ศูนย์ หนึ่งห้าหกห้าเจ็ดหกศูนย์
ได้มาดูแลผู้สูงอายุ นะครับวันนี้ คุณแม่แพงตาและลูกๆก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ อาสาบริบาลนะครับที่มาดูแลคุณแม่ก็ขอให้
บัตรประชาชนคุณยาย
บุญกุศล ที่มาทำกับคุณแม่วันนี้
คุณแม่มีโรคประจำตัวอยู่เป็นบ่ค่ะ
ตอบสนองให้กับท่าน
มีความดันเบา
ความดัน
ทั้งสองท่าน
หวานไขมันและโรคไต
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ตอนเช้าได้กินยาบอกไอ้ความดันไปแล้วแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ความดันสูงหน่อย
ความดันอยากสูง
ค่ะ
กิน
ค่ะค่ะกินแล้วค่ะ ถามแล้วเราถือว่าเราก็ท่านได้กินเพราะเราเป็น
แต่ก่อนที่เราสิย่างบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
โรคลืม ขายยางบันไดอยู่สองปีปีหกสิบ
เก้า สิบ
สิบ สิบแล้วสิบแล้ว
สิบแล้ว สิบแล้ว
สิบแล้วค่ะ
เมื่อยบ่ค่ะเมื่อยบ่ บ่เมื่อยแล้วค่ะเนาะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ เอียงคอหน่อยนึงบริหารต้นคอหนึ่ง สอง
ลืมลืมแล้วความปวดก็หายไป
สาม สี
เราลืมลืมความปวด
่ ห้า
ปวดแขนบ่ค่ะ
หลังเขาบ่ปวดค่ะ
ห ก เจ็ด
เข้าห้องน้ำบ่ค่ะเขาบ่รับ
แปด
ก็
เก
ปวดเด้
ถ้าเบิ่งค่ะสิสิบอกครับ
้า
ผู้ใด
ลูกสาวใหญ่ ซื้อว่าจังไหนค่ะ แม่ซื้อว่าจังไหนลูกสาวใหญ่ซื้อว่า
สุมน
ซื้อว่าสุมน
สุมน
ต่อไปเดสว่าอย่างคนที่สอง
อีนั่นด้วยค่ะคนที่สองซื้อว่าไหนค่ะ
อันนี้แม่นผู้ใดกันนี่ผู้ไทยรุ่น
อันนั้นผู้ใดค่ะที่นั่นเดี๋ยวเรียงมันผู้ใด
ผู้ใดคะเสื้อเหลืองๆทายอยู่ผู้ใด
เคย
ลูกเขยซื้อว่าจังไหนค่ะ
เออซื้อยังค่ะ
Surapun Surapun
สุรพันธ์โอ้ย
โอ้ยจักสมือนี้
จำบ่ได้ จำบ่ได้
เลย
อ่ะคุณยายว่าสีหยังนี่ สีหยังนี่
สีเหลือง
สีเหลืองสีหยัง
อันนี้ค่ะเหลือตัวเดียวได้ตัวนี้สียังดี
อันนี้สีหยังค่ะ
สีแดง
สีแดง
สีชมพู จ้าสีชมพู คุณยายใส่เสียสีหยังค่ะเสียสีหยัง สีหยังนี่เสียสีหยัง สีหยังนี่ สีหยัง
สีดำ
นี่ ตาตากันกว่าสิบ่ให้เห็นละที่เป็นต้อหินนะคะแต่ว่ากันเพียงแต่ชะลอบ่ให้สนิทท่านหมอว่า
ค่ะ ตาบ่ค่อยเห็นดีเราบ่ค่ะ
สองมือ
ข้างนี้ด้วยค่ะข้างนี้ด้วย
โป้
โป้ต่อไปนิ้วชี้ค่ะ
นิ้วชี้ เอานิ้วโป้งลงเอานิ้วโป้งลง นิ้วโป้งลงเอานิ้วชี้เอานิ้วชี้ขึ้นมา
นี่
นิ้วกลาง ใส่นิ้วกลาง
กลาง
นิ้วนาง เอานิ้วซุ้มนิ้วลงนิ้วนางนิ้วนาง นิ้วก้อย
นิ้วก้อยอ่ะ
นิ้วก้อยเออ
ลงด้วย
ความความสำคัญกับศีรษะลงน้องผู้เฒ่า
กำนิ้วลง
ค่ะ ขาหน่อยนะคะทีนี้เตะขาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวสิ อ่าเตะเตะแรงๆเลยเตะแรงๆไปคุณหมอบอกทำยังไง
ขาบริหารขาค่ะ เตะแรงๆเลยค่ะ ค่ะโอ
เออ อืม้
ขากระดิกขา
เก่งค่ะเก่ง
นับ
นับด้วยค่ะนับนับ
นับด้วย
นับด้วยคุณยาย
นับนับดังๆ
สอง สาม
ค่ะ
ห้า เป็นคนบ้านเฮาบ่บ้านขุนแกนบ้านนี้บ่
ค่ะค่ะบ้านบุญแกนค่ะ
เราเป็นหมู่เดียวกับแม่เข็มแหมบ้านขุนแกน
ค่ะค่ะแม่นมันนี่ก็ยกขาเทละข้างยกขายกเข้าขึ้น
ผู้เดียวก็ไม่เข็ม
หนึ่งเอาลงข้างนี้
อืม
แข็งแรงค่ะคุณยายแข็งแรง ขาสมควรเลยแข็งแรงมากเลยค่ะ
เก่งเก่ง
ออกกำลังกายทุกวันนะคะคุณยาย
จ้ะ
ค่ะ โอ้แข็งแรงดีหน้าตาสดใส
เฒ่ามาเฒ่ามากี่ข้านตะกี้ยางเนาะ
ค่ะ สาวนะคะยายอยู่น้ำกับผัวเราสองคนไหมคะที่เราตายแล้วล่ะ
โอ้โอ้ยาย ค่ะแล้วตายแล้ว
จ้ะ
ยายยังก่อนละ
ซื้ออย่างไรก็มาเลือกซื้อเรา
เอาคือคือซื้อแล้วโอ้
อยู่กับผัวเราสองคน
จ้าแล้วอยู่กับคนละสองคนนั่น
มาตอนนั้นโอ้เราก็ว่าบ่มีเขา
โอ้มาโอ้มีแต่ช่วงพุ่นแม่นบ่
นี่ค่ะพวกเราเขาสารเรายังมาให้อยู่
ปีนี้ว่าเป็นปีที่สี่ดิ
ที่
เขาโอปีที่สี่
ที่โอ้บ่ฮู้จักเนาะบ่ได้ประสาน
ค่ะ
อืม
แล้วเที่ยวก็เสียใส่น้ำอสมแน่น้ำอบตแน่เพื่อเป็นผู้ทรงเลย
จ้า โอ้มาส่ง รพสตมีส่วนมากมีโรคอื่นๆนิดหน่อย
ค่ะ คุณยายว่าก็ดีแต่บัดนี้คุณยายว่า
เราเป็นคนมักหมู่อยู่ผู้เดียวบ่ได้
เออ
เราสิเหงา
อยู่คนเดียวคุณยายอ่อนมันไปเอิ้นหาอยู่ในบ้านมีสิคุณยายอ่อน บ่มีไผอยู่เลยบ่ได้เข้าไปหาอยู่ค่ะมันยายอ่อน
ลูกเราไปหน้าอยู่
คุณยายพ่อก็เอิ้นหาก็บ่มีไผอยู่
เออ จ้างเพิ่นเกี่ยวข้าวเมื่อวานมื้อก่อนก็เลยอั่น
ค่ะ ยายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะเด้อ
ค่ะ โอ้บ่ไหวเกษียณมาแล้วเริ่มเริ่มบ่แข็งแรงปานใดเตรียมหาแต่หมอ
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมคุณยายค่ะ
โอ้ คุณยาย คุณยายแพงตา
จ้า
เออมันดี
ครับโชคดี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 ครับขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขครับ
ยายแพงแบบน้องมันดีแถวว่าสัตว์ว่าอยากให้มาอีกอยู่
รถประจำตำแหน่งบริบาล
ไปสบายไปสะดวก